ผลิตภัณฑ์สบู่สมุนไพรมะขามฝาง สูตรสำหรับเตรียม 350 กรัม ซึ่งสามารถเตรียมสบู่ได้ทั้งหมด 10 ก้อนจากพิมพ์ที่มีก้อนละ 35 กรัม ส่วนประกอบประกอบไปด้วย เบสสบู่กลีเซอรีน 336 กรัม น้ำ 4.9 กรัม สารสกัดมะขาม 1.75 กรัม ฟีนอกซีเอทานอลซึ่งเป็นสารกันเสีย 3.5 กรัม สารสกัดแก่นฝางซึ่งเตรียมอยู่ในกลีเซอรีน 2.5% ทั้งหมด 1.05 กรัม และสีแดงซึ่งละลายในน้ำ 2% ทั้งหมด 2.8 กรัม วิธีเตรียมเริ่มจากการตัดสบู่เป็นก้อนเล็กๆ จากนั้นนำสบู่ที่ก้อนเล็กๆนี้นำไปหลอมที่อุณหภูมิ 50-60 องศาเซลเซียส ด้วยหม้อต้มไอน้ำ ระหว่างรอเบสสบู่หลอมละลาย ก็จะละลายสารสกัดมะขามในน้ำ ขั้นตอนการละลายสารสกัดมะขามในน้ำค่อนข้างใช้เวลาประมาณ 5-6 นาที เมื่อเบสสบู่หลอมละลายแล้ว เราจะได้เบสสบู่เป็นของเหลวในลักษณะนี้ เราจะได้สารสกัดมะขามเป็นของเหลวพร้อมใช้ในลักษณะนี้เช่นกัน จากนั้นเติมสารสกัดมะขามลงไป คนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดี เติมสารกันเสียฟีนอกซีเอทานอล แล้วคนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเติมสารสกัดฝาง แล้วคนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดี เติมสีแดง เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว เทลงพิมพ์สบู่ เพื่อลดปริมาณฟองที่อยู่บนผิวหน้าของสบู่ ให้ฉีด 95% เอทานอล ซึ่งขั้นตอนนี้จะสามารถช่วยลดปริมาณฟองบนผิวหน้าได้ จากนั้นตั้งทิ้งไว้ให้สบู่แข็งตัวประมาณครึ่งชั่วโมง เมื่อสบู่แข็งตัวแล้ว จึงแกะก้อนสบู่ออกจากพิมพ์ ผลิตภัณฑ์ที่ได้มีลักษณะเช่นนี้ วิธีใช้เหมือนสบู่ทั่วไป ใช้ทำความสะอาดได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย